สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าวันใหม่แล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะคะ วันที่แปดนะคะ เพื่อนๆ พี่นุ้ยได้พาน้องเจ้าคุณมาเดิน พี่นุ้ยก็พาเขาเดินเลาะ เห็นไหมคะ ทีแรกว่าจะ <laughs> ว่าจะเออ พอดีให้ให้น้องเจ้าคุณก่อนเนาะนกร้องไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็หอกระจายข่าวยามเช้านะคะ นกพิราบเยอะมากเลยนะคะ นกพิราบ นกก็ออกมาหากินกันแล้วนะคะ นี่เลยนะ นี่ก็เป็นทาง รถวิ่งผ่านเนาะนั่นบ้านพี่นุ้ยนะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะอยู่ติดถนนเลยเห็นไหมคะ ร้านค้าอยู่ด้านหน้านะคะ ออกจากรังแล้วนะคะเพื่อนๆ เสียงเขียดร้องนะคะ เสียงจิ้งหรีด โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดนะ เยี่ยมมากๆเลยนะหนีบอีกอย่างหนึ่งเวลาเราไปงานไหนนี่เราอยู่บ้านนะเราก็จะสะพายกระเป๋าออกจากรังแล้วนะคะเพื่อนๆ เสียงเขียดร้องนะคะ เสียงจิ้งหรีด โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดนะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นี่เลยน้องเจ้าคุณ บัดดียังลูกบัดดียัง บัดดีดีมากๆ เราอยู่กับชนบทแบบบ้านๆแบบบ้านบ้านเราแบบอยู่กันแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อยู่ท่ามกลางป่าเขานะ ขึ้นมาสีดำนะคะ สะพายง่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเออเราคล้องคล้องเลยนะคล้องมาเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็นกระเป๋าสะพายเออนี่เลยนะ นี่ก็เป็นทาง รถวิ่งผ่านเนาะนั่นบ้านพี่นุ้ยนะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะอยู่ติดถนนเลยเห็นไหมคะ ร้านค้าอยู่ด้านหน้านะคะ แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะดีมากๆเราอยู่กับชนบทแบบบ้านๆแบบบ้านบ้านเราแบบ อยู่กันแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อยู่ท่ามกลางป่าเขานะขึ้นมาเป็นบ้านของน้องนะน้องสาวน้องชายและก็หลานๆอยู่ด้านในนะคะเพื่อนๆสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ ยามเช้านะคะ อากาศดีๆนะคะไปนี้นะคะ สะดวก สะดวกกับเรา <laughs> อากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆนี่เลยนะ ได้ยินเสียงไก่ขันเสียงหล่อๆที่ลูกว่าดีหล่อๆนะครับ น้องก็มี เอฟ ซี แล้วนะ น้องเจ้าคุณมี เอฟ ซี แล้วนะ น้องมามุกก็มี เอฟ ซี ใช่ไหมคะ หนีบอีกอย่างหนึ่งเวลาเราไปงานไหนนี่เราอยู่บ้านนะเราก็จะสะพายกระเป๋าไปคะ นี่เลยน้องเจ้าคุณ บัดดียังลูกบัดดียัง บัดดีหาได้ที่ไหนหาได้ที่บ้านเรานะคะ อยู่บ้านเรานะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ ออกจากรังแล้วนะคะเพื่อนๆ เสียงเขียดร้องนะคะ เสียงจิ้งหรีด โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดนะ เยี่ยมมากๆเลยนะ นะคอนเทนต์เราก็หาแถวบ้านเองนะ เพราะเราก็ไม่ได้ไปที่อื่นเนาะ เราก็อยู่บ้านแล้วเราก็ขับรถไม่เป็นนะคะ หนองยาป้องเราก็จะเจอเขานะคะ ตรงทางขึ้นมาก็จะถนนตัดผ่านก็คือ ผ่านทางเอ่อลูกเขานะคะก็ทำถนนตัดผ่านเนาะ พี่นุ้ยก็ได้ให้เพื่อนๆเห็นนะคะบรรยากาศยามเช้านะคะ อันนี้พี่นุ้ยก็สะพายกระเป๋าใบเดิมของพี่นุ้ยนะคะ อันนี้เลยนี่กระเป๋าใบนี้ออกจากลังแล้วนะคะ เพื่อนๆ เสียงเขียดร้องนะคะ เสียงจิ้งหรีด โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดนะ เยี่ยมมากๆเลยนะเราอยู่บ้านเรา นะคะ เคค่ะ แค่นี้เนาะ คุยกันแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพี่นุ้ยจะพาน้องนี่เห็นเห็นเท้านะคะเพื่อนๆ <laughs> พี่นุ้ยดูก่อนนะเมื่อกี้ยังไม่ถึงสามนาทีไงพี่นุ้ยก็ว่าให้ได้สามนาทีก่อนเนาะเพราะว่าเออน้องใบนี้นะคะ สะดวก สะดวกกับเรา <laughs> อากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆนี่เลยนะ ได้ยินเสียงไก่ขันเสียงออกจากรังแล้วนะคะเพื่อนๆ เสียงเขียดร้องนะคะ เสียงจิ้งหรีด โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดนะ เยี่ยมมากๆเลยนะ สีดำนะคะ สะพายง่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเออเราคล้องคล้องเลยนะคล้องมาเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็นกระเป๋าสะพายเอ่อหนองยาป้องเราก็จะเจอเขานะคะ ตรงทางขึ้นมาก็จะถนนตัดผ่านก็คือ ผ่านทางเอ่อลูกเขานะคะก็ทำถนนตัดผ่านเนาะ ใบนี้นะคะ สะดวก สะดวกกับเรา <laughs> อากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆนี่เลยนะ ได้ยินเสียงไก่ขันเสียงหาได้ที่ไหนหาได้ที่บ้านเรานะคะ อยู่บ้านเรานะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบหาได้ที่ไหน หาได้ที่บ้านเรานะคะ อยู่บ้านเรานะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ นะพี่นุ้ยก็พาเขาเดินเลาะเห็นไหมคะ ทีแรกว่าจะ <laughs> ว่าจะเออ พอดีให้ให้น้องเจ้าคุณก่อนเนาะ อันนี้บ้านน้องสาวนะแล้วก็บ้านน้องชายกำแพงนี่ก็คือพ่อให้คนงานทำไว้นะ อ่ามาหนองยาป้องมีบ้านพี่นุ้ยบ้านเดียวนะคะ เช้านะคะเพื่อนๆ <laughs> พี่นุ้ยดูก่อนนะเมื่อกี้ยังไม่ถึงสามนาทีไงพี่นุ้ยก็ว่าให้ได้สามนาทีก่อนเนาะเพราะว่าเออน้องเดินเหมือนเดิมนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ อันนั้นเป็นนาข้าวนะคะ แต่เขายังไม่ได้หว่านกล้านะคะ เพื่อนๆดีละหล่อที่ลูกว่าดีละหล่อ นะครับ น้องก็มี เอฟ ซี แล้วนะ น้องเจ้าคุณมี เอฟ ซี แล้วนะ น้องมามุกก็มี เอฟ ซี ใช่ไหมคะ หนีบอีกอย่างหนึ่งเวลาเราไปงานไหนนี่เราอยู่บ้านนะเราก็จะสะพายกระเป๋า สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าวันใหม่แล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะคะ วันที่แปดนะคะ เพื่อนๆพี่นุ้ยได้พาน้องเจ้าคุณมาเดิน นะพี่นุ้ยก็พาเขาเดินเลาะเห็นไหมคะ ทีแรกว่าจะ <laughs> ว่าจะเออ พอดีให้ให้น้องเจ้าคุณก่อนเนาะ นะคอนเทนต์แล้วก็หาแถวบ้านเองนะเพราะเราก็ไม่ได้ไปที่อื่นเนาะเราก็อยู่บ้านแล้วเราก็ขับรถไม่เป็นนะคะ สีดำนะคะ สะพายง่ายนะคะเพราะว่าถ้าเป็นเออเราคล้องคล้องเลยนะคล้องมาเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็นกระเป๋าสะพายเออบรรยากาศพี่นุ้ยเห็นเลยนะให้เห็นบรรยากาศที่บ้านพี่นุ้ยเห็นนาข้าวนะนี่เลยนะน้ำยังยังยังขังเต็มอยู่เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ หนีบอีกอย่างหนึ่งเวลาเราไปงานไหนนี่เราอยู่บ้านนะเราก็จะสะพายกระเป๋า อันนี้บ้านน้องสาวนะแล้วก็บ้านน้องชายกำแพงนี่ก็คือพ่อให้คนงานทำไว้นะ อ่ามาหนองยาป้อมมีบ้านพี่นุ้ยบ้านเดียวนะคะ <laughs> จะเป็นบ้านของน้องนะน้องสาวน้องชายและก็หลานๆอยู่ด้านในนะคะเพื่อนๆสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะยามเช้านะคะอากาศดีๆนะคะ หาได้ที่ไหนหาได้ที่บ้านเรานะคะอยู่บ้านเรานะคะก็เป็นอะไรที่แบบนะคะ นี่เลยน้องเจ้าคุณ บัดดียังลูกบัดดียัง บัดดีอันนี้บ้านน้องสาวนะแล้วก็บ้านน้องชายกำแพงนี่ก็คือพ่อให้คนงานทำไว้นะ อ่ามาหนองยาป้อมมีบ้านพี่นุ้ยบ้านเดียวนะคะ <laughs> เดินเหมือนเดิมนะคะนี่เลยนะคะบรรยากาศยามเช้านะคะ อันนั้นเป็นนาข้าวนะคะแต่เขายังไม่ได้หว่านกล้านะคะเพื่อนๆให้ดูวิวตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะ นี่เลย หมอกนะคะหมอก หมอกยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็น่าจะหกโมงแล้วนะหกโมงซีกนี้ก็จะเป็นถนนทางเดินตัดผ่านรถวิ่งผ่านสัญจรนะคะอันนี้ก็จะเป็นบ้านของพี่นุ้ยด้านหลังนะที่เห็นนะคะแล้วก็อันนี้ก็ สวัสดียามเช้าค่ะเช้าวันใหม่แล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะคะวันที่แปดนะคะเพื่อนๆพี่นุ้ยได้พาน้องเจ้าคุณมาเดินสีดำนะคะ สะพายง่ายนะคะเพราะว่าถ้าเป็นเออเราคล้องคล้องเลยนะคล้องมาเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็นกระเป๋าสะพายเออเราอยู่บ้านเรา นะคะ โอเคค่ะ แค่นี้เนาะ คุยกันแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพี่นุ้ยจะพาน้องนี่เห็นเห็นจะเป็นบ้านของน้องนะน้องสาวน้องชายและก็หลานๆอยู่ด้านในนะคะเพื่อนๆสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะยามเช้านะคะอากาศดีๆนะคะ <laughs> หาวิวหาวิวบรรยากาศแถวบ้านเราเองเนาะเพราะว่าบรรยากาศพี่นุ้ยเห็นเลยนะให้เห็นบรรยากาศที่บ้านพี่นุ้ยเห็นนาข้าวนะนี่เลยนะน้ำยังยังยังขังเต็มอยู่เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ นะคอนเทนต์เราก็หาแถวบ้านเองนะเพราะเราก็ไม่ได้ไปที่อื่นเนาะเราก็อยู่บ้านแล้วเราก็ขับรถไม่เป็นนะคะ ดีละหล่อที่ลูกว่าดีละหล่อ นะครับ น้องก็มี เอฟ ซี แล้วนะน้องเจ้าคุณมี เอฟ ซี แล้วนะ น้องมามุกก็มี เอฟ ซี ใช่ไหมคะ สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าวันใหม่แล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะคะ วันที่แปดนะคะ เพื่อนๆ พี่นุ้ยได้พาน้องเจ้าคุณมาเดิน นะพี่นุ้ยก็พาเขาเดินเลาะ เห็นไหมคะ ทีแรกว่าจะ <laughs> ว่าจะเออ พอดีให้ให้น้องเจ้าคุณก่อนเนาะดีมากๆเราอยู่กับชนบทแบบบ้านๆแบบบ้านบ้านเราแบบอยู่กันแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อยู่ท่ามกลางป่าเขานะขึ้นมานกร้องไหมคะเพื่อนๆแล้วก็หอกระจายข่าวยามเช้านะคะ นกพิราบเยอะมากเลยนะคะ นกพิราบ นกก็ออกมาหากินกันแล้วนะคะ อันนี้บ้านน้องสาวนะ แล้วก็บ้านน้องชายกำแพงนี่ก็คือพ่อให้คนงานทำไว้นะ อ่ามาหนองยาป้อมมีบ้านพี่นุ้ยบ้านเดียวนะคะ <laughs> นะพี่นุ้ยก็พาเขาเดินเลาะ เห็นไหมคะ ทีแรกว่าจะ <laughs> ว่าจะเออ พอดีให้ให้น้องเจ้าคุณก่อนเนาะสีดำนะคะ สะพายง่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเออเราคล้องคล้องเลยนะคล้องมาเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็นกระเป๋าสะพายเออนี่เลยนะ นี่ก็เป็นทาง รถวิ่งผ่านเนาะนั่นบ้านพี่นุ้ยนะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะอยู่ติดถนนเลยเห็นไหมคะร้านค้าอยู่ด้านหน้านะคะ ให้ดูวิวตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะ นี่